การใช้เนื้อเยื่อเทียมแท่งแบบนี้มาเสริมสันจมูกแทนซิลิโคน เหมาะกับเคสแบบไหนและไม่เหมาะกับเคสแบบไหน ปกติแล้วหมอจะใช้กระดูกอ่อนหูของคนไข้เองมาเสริมที่ปลายจมูก และใช้เนื้อเยื่อเทียมแท่งแบบนี้ มาเสริมที่สันจมูกเมื่อเข้าที่แล้วทั้งกระดูกอ่อนหูและตัวเนื้อเยื่อเทียมจะติดเป็นเนื้อเดียวกับจมูกของเรา แต่จะไม่ได้ติดทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ใส่เข้าไปนะ จะมีส่วนที่ยุบลงไปบ้าง เหมาะกับเคสที่เคยเนื้อจมูกบางมากๆมาแล้ว นี่ก็คือก่อนแก้จมูกภาพซ้ายเนี่ยคนไข้เสริมซิลิโคนจะเห็นว่าสันจมูกบางแดงและปลายจมูกเนี่ยใกล้ทะลุ ภาพขวานี่คือหลังจากแก้จมูก สอง ปีด้วยเทคนิคนี้นะคะ ก็คือสันจมูกและปลายจมูกเนื้อหายแดงหายบาง โดยความโด่งของสันจมูกที่ สอง ปีก็คือจะไม่ได้ยุบลงกว่านี้แล้วนะ เคสที่จมูกผิดรูปมาเยอะๆ เทคนิคนี้จะเป็นการเติมเนื้อให้จมูก ให้จมูกที่เคยยุบบุ๋ม เต็มขึ้นได้โดยที่ไม่ใช่การใช้สิ่งแปลกปลอมไปดัน ปลายจมูกแหงนรั้น มองหน้าตรงเห็นรูจมูกชัด อันนี้ก็สามารถแก้ไขด้วยเทคนิคนี้ได้ ส่วนเคสที่ไม่เหมาะกับเทคนิคนี้ก็คือเคสที่ต้องการความโด่งพุ่งแบบชัดเจน เทคนิคนี้เนี่ยสันจมูกมันจะดูเหมือนไม่ได้เสริม จะไม่ได้เห็นเป็นแท่งชัด คมชัดเหมือนการใส่ซิลิโคน ปลายจมูกหมอก็ไม่ค่อยทำโด่งพุ่งให้ฝืนธรรมชาติมากๆ เพราะว่าหมอเชื่อว่าอะไรที่มันฝืนธรรมชาติมากเกินไป มันมักจะอยู่ไม่ได้จริง ใครชอบแนวนี้ก็เข้ามาปรึกษาหมอได้นะคะ